ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแจกอั่งเปาอีกแล้วเป็น EP ที่ 196 หรือเปล่านะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่แจกอั่งเปานะครับ บอกเวลาเลยแล้วกันนะครับ เราไม่อ้อมค้อมนั่นเองนะก็แจกก็คือแจกนะ เราจะทำการแจกประมาณ 25 wallet นะและทำการแจกเพียงประมาณ 6-7 ท่านเท่านั้นก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการสร้างอั่งเปากันก่อนนะ เวลาที่เราจะทำการแจกนะ เราจะทำการแจกช่วงเวลา 20 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากรับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนที่เป็นตรงข้อความแสดงความคิดเห็นนั่นเองเมื่อถึงเวลานั่นเองนะครับ เมื่อถึงเวลามันจะโผล่ขึ้นมาเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการสร้างซองของเรานะ EP ที่แล้วเราแจกไปเรียบร้อยแล้วนะ ใน EP นี้เราแจกแบบสุ่มแล้วกันนะครับ เป็นแบบสุ่มอยู่ที่ 25 wallet นะครับและทำการแจกอยู่ที่ 10 wallet เฮ้ย 10 คนเท่านั้นนะทุกคน10 คนเท่านั้นนะ ผมอาจจะแจกไม่เยอะนะครับ ใครที่ทันใครที่ดูผมบ่อยๆนะ ก็กดเข้ามาดูได้ในกิจกรรมนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราทำการกดคลิกถัดไป กดยืนยันการสร้างซองอั่งเปาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ใครที่อยากรับ2ทุ่มเจอกัน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ตรงข้อความแสดงความคิดเห็นนั่นเอง เจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ